You only have one chance. Ordis, deploy archwing.
But my calibrations, it's not.
archwing บิน ทะลุจักรวาลนะครับ
Ordis, do it now.
วันนี้NOTEJUDO ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ผมจะมาพูดถึงเควส the archwing ว่าเราเริ่มต้นจะขี่ archwing ออกอวกาศแบบวิดีโอเนี้ยเราจะทำยังไงกัน ถ้าพร้อมกันแล้วติดตามกันได้เลยครับ การเริ่มต้นเควส the archwing เราจำเป็นจะต้องผ่าน Mars junction กันเสียก่อนนะฮะบนดาวมาที่ว่าต้องเคลียร์ตามเส้นทางจนสุดท้ายปลด junction ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้รับบลูปริ่้นนะฮะหรือพิมพ์เขียวของ odonata odonata นี่ก็คือปีกที่เราใช้ในการบินออกอวกาศนั่นแหละฮะ
There's the Torsion device, but they've taken the void key.
จะได้ รับจาก lotus นะครับ ไปเช็คได้ที่ mail box นะฮะ แต่เราจะยังไม่สามารถสร้างขึ้นมาใช้งานได้ เพราะยังขาดชิ้นส่วนอยู่นั่นเอง เรามาเริ่มที่มิชชั่นแรกกันเลยนะครับ มิชชั่นแรกจะพาเราเข้าสู่ดาว venus ด่าน tessera คู่ต่อสู้ครับจะช่วงเลเวล สิบถึงสิบสอง เป็นภารกิจ Sabotage ให้เราเข้าไปหยิบกุญแจ void key ตามมิชชั่นที่ให้ทำเลยนะฮะ หลังจากเราออกจากมิชชั่นแล้ว ระบบจะนำพาเราไปที่ corpus crash เพื่อเปิดกล่องสอนให้เรารู้จักกับว่าใน
One step closer to unleashing the
มิชชั่น Sabotage จะมีกล่องแบบนี้ซ่อนอยู่ให้เราเล่นเพื่อลุ้นของพิเศษจากกล่อง crash ต่างๆ มิชชั่นอื่นๆนะครับจะเป็นการหาชิ้นส่วนเพื่อนำมาสร้าง odonata ตามเควสจะมีอยู่ สาม จุดได้แก่ ด่าน aphrodite ดาว venus คู่ต่อสู้เลเวล สิบถึงสิบสอง mantle ดาว earth หรือว่าโลกของเรานี่เองฮะ คู่ต่อสู้เลเวล สิบเอ็ดถึงสิบสาม และอีกมิชชั่นหนึ่งจะเป็น E-Gate ดาว venus คู่ต่อสู้เลเวล สิบสองถึงสิบสี่ เมื่อเราล่าชิ้นส่วนทั้ง สาม ชิ้นของ odonata ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เรานำมาสร้างเขาขึ้นมา ก่อนภารกิจสุดท้ายของ The archwing นะครับ มิชชั่นที่เราจะไปนะครับ มันจะเกิดขึ้นบนด่าน montes ดาว venus ภารกิจ Exterminate นะ คู่ต่อสู้จะมีทั้ง corpus แล้วก็ grineer ปะปนกันไปนะ เราก็ทำการจัดการเขาให้หมดนะ พอจัดการหมดแล้ว ระบบจะนำพาเราไปยังจุด checkpoint เพื่อจะนำพาเราออกนอกยานด้วย odonata ที่เราสร้างมานะครับ เมื่อเราพุ่งออกนอกยานไปแล้ว เราจะได้ใช้อาวุธเพิ่มอีก สอง อย่างก็คือ Imperator เป็นปืน arc gun แล้วก็ Veritas เป็นอาวุธประชิด ท้ายนี้หากข้อมูลที่ผมให้เนี่ยมันผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้จูโดต้องขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับ